อ่านะครับอันนี้เป็นวิธีการเชื่อมต่อ Miracast ที วี นะครับของ ที วี Haier บี เก้าพันหกร้อย ที นะครับ สำหรับกรณีที่ไม่มี Smart View นะครับ โหลดแอปโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสแป๊บหนึ่ง อ่า นะครับ สีฟ้านี่นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราเปิดที่ อ่าโหมด Miracast ที วี ไว้ แล้วก็เข้าที่แอป นะครับ จะมีโฆษณาขึ้นมาก่อน ปิดโฆษณา นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเลือกที่ที่ที่โทรศัพท์ นะครับ มันก็จะเริ่มค้นหาทีวีนะครับ อ่าเสร็จแล้วจะเจอ ที วี Haier นะครับ มันก็จะเริ่มการเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยทันที เสร็จแล้วปุ๊บเรียบร้อยครับ ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมครับ